สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินผ่านแอป Mymo นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอป Mymo นะคะ แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะคะ ที่แอปนะคะก็จะมีเมนูสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดขึ้นมานะคะ ถ้าใครที่มีเมนูนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปสมัครได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็ให้ลองเข้าไปอัปเดตเวอร์ชันดูก่อนนะคะ พอเรากดเข้าไปในเมนูสมัครสินเชื่อนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์ให้เราอ่านนะคะว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเราอ่านหลักเกณฑ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มสมัครค่ะ ระบบก็จะเด้งเข้ามาให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ด้านหลังบัตรนะคะ เราก็กรอกหมายเลขลงไปค่ะ ถ้ากรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มถัดไปนะคะ เมื่อเรากดปุ่มถัดไปแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ ก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลการสมัครนะคะ ตรวจชื่อ รหัสประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ที่อยู่นะคะ แล้วก็อีเมล ตรงกับข้อมูลส่วนตัวของเราหรือไม่นะคะ ถ้าตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มถัดไปค่ะ เสร็จแล้วระบบก็จะแจ้งรายละเอียดสินเชื่อทั้งหมดนะคะ คือเราจะได้รับเงินจำนวน 10,000 บาทนะคะ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะได้ 18 งวด บางคนก็ 20 งวดก็แล้วแต่นะคะ ก็จะบอกเราว่าผ่อนกี่งวด งวดละกี่บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ เริ่มส่งในวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีชำระเงินนะคะ ก็คือตัดบัญชีอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราอ่านข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มถัดไปค่ะ พอเข้ามาสู่หน้าข้อกำหนดเงื่อนไขนะคะ ก็ให้ติ๊กที่ช่องข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าเราไม่ยอมรับนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้นะคะ ถ้าเราติ๊กในช่องแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มยอมรับค่ะ ยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มยินยอมค่ะ ระบบก็จะเด้งเข้ามาถามเรานะคะ ว่ายินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มยืนยันค่ะ ระบบก็จะแจ้งนะคะ ว่าจะส่งรหัส OTP นะคะ ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราลงไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มกดเพื่อรับรหัส OTP นะคะ รหัส OTP ก็จะถูกส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราที่เคยลงไว้กับธนาคารนะคะ ก็ให้เรานำรหัส OTP นะคะ 5 หลักมา คีย์ใส่ในช่องนะคะ ถ้าเราคีย์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่มยืนยันค่ะ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากดที่ปุ่มตกลงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดของออมสินนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดที่เครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อกลับไปหน้าก่อนหน้านะคะ พอเรากดที่เครื่องหมายถูกแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งนะคะว่าที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะคะ อยู่ในระหว่างการพิจารณานะคะ ธนาคารจะแจ้งผลผ่าน Mymo ภายใน 3 วันนะคะ กรุณากลับเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อนะคะ ธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่าน Mymo ผ่านช่องทางใด ๆ โดยผลการพิจารณาสินเชื่อ จะแจ้งผ่านทาง SMS และ Mymo เท่านั้นนะคะ ถ้าเราดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราแบ็กกลับไปที่หน้าหลักนะคะ เราก็รอภายใน 3 วันทำการนะคะ ทางธนาคารก็จะส่ง SMS มาแจ้ง แล้วก็จะโอนเงินเข้าให้กับเราในบัญชี Mymo ของเรานะคะ ส่วนมากก็จะพิจารณาไม่ถึง 3 วันนะคะ แค่ 2 วันก็จะได้รับ SMS แล้วก็มีเงินโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะ สมัครง่ายๆ ลองไปทำดูกันนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกนะคะ แล้วปลอดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือนด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่มีแอป Mymo นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ